สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ใครชื่ออินดี้ยกมือขึ้น ใครชื่ออินดี้ยกมือขึ้นก่อน ขี้มูกไหลอ่ะ แอะ ขี้มูกไหล แอะ แอะ เช็ดก่อน อ่า นอน ไปอะ
มา
ไม่ได้ ต้องเต้นก่อนนะ ต้องเต้นก่อน
ไม่
ไม่อ่ะ ไหนขึ้นที่นอนให้ดู
ไม่
ขึ้นไหวไหม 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 อึบ อ่ะหนึ่งสองสาม อึบ โอ้ เก่งจังเลย